วันนี้จะสัมภาษณ์แม่แม่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
7 ปีแล้ว
7 ปีแล้วโอ้โหพนักงานกี่คนแม่
นี่แหละมีไม่กี่คนหรอกช่วงนี้โควิดแต่ก่อนก็เยอะ
ช่วงโควิด
เดี๋ยวนับก่อนเด้อ อันนี้จาก
เอิญพนักงานมาเอิญพนักงานมา
มาพนักงานทุกคนมา
มาจะให้ทิปนะครับ วันนี้ก็ทำอยากให้แรงบันดาลใจอีกแหละ ไปทุกร้านก็ให้ทุกร้าน
ดีมาก
อดีฮูจักน้องดิวมันปะครับ
รู้จัก
รู้จักพี่คนนี้เขาติดตามดิวนะ ก็เลยแบบว่าถ่ายคลิปให้พี่ๆดู
แบบเห็นรถแท็กซี่มาเนี่ยอุ้ย
เออเขาติดตามนะครับนะ
เก่งมากๆเลยค่ะ
มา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 
คนที่สัมภาษณ์ อันนี้เถ้าแก่ด้วยจ้าเจ้าของร้าน
อ๋อเขาแก
จ้า
เขาแก เรียกพี่ๆเขามาเลยสิเลิกงานแล้ว เอิญมาจะเท้าเนี่ยขอเวลาแบบ สักแป๊บเดียวอ่ะ ขอเวลาแป๊บเดียว มาพี่ขอเวลาแป๊บเดียว
มาแล้วลูกไปส้มหล่นรู้ไหม
อ่ะ พี่ให้ค่าขนม
ขอให้ร่ำรวยบอกพี่
พี่คุณป้านะ สู้ๆนะป้านะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอให้รวยๆ
ครับเจ้าของ
คนนะ
ให้เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กันครับผม มา มา ครับ
ดีใจมากมาอีกเด้อ
เราอิ่มอ่ะเราอิ่มมันสุข
เองมา
ขอบคุณ
มา
ครับ
มาแล้วโหย
ครับ
ดิวข้างหลังด้วยนะ
ไม่ว่าพี่จะท้อหรืออะไร ต้องสู้
มานี่
มันยังมีคนดีๆอยู่ในโลกใบนี้ ครับ
ดิวนี่ด้วย
ครับผม
ดิวนี่ด้วย
อ่ะ สู้ๆนะ อันนี้คนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ เอามีอีกอ่ะเฮงๆนะ เอิญมาอีก เอิญมาอีกนะ เอิญมาอีกอ่ะไปแลกให้ผมนะครับ แลกมา พี่เอาตรงๆนะ ดิวไม่ได้อยากทำเอาหน้าหรืออะไร แต่ดิวอยากให้คนที่ อยู่ในโลกใบนี้ ได้มีภาวะจิตใจ ถ้าวันไหนที่เราอิ่มแล้ว วันไหนที่เรารู้สึกแบบมีความสุข กินอิ่มนอนหลับ เราอย่าลืมคนพวกนี้ ถูกไหมป้า วันไหนเราได้มีชีวิตที่ดีแล้ว เราอย่าลืมนะ คนในสังคมบางคนเขายังอดมื้อกินมื้อ โห พี่หลีพี่ มันสุข มัน ดิวพูดไม่ออกเลยอ่ะ
ประยุทธ์มาอย่างนี้น้ำเด้เนาะ
โอ้โหพี่
อยากให้ประยุทธ์มาอย่างนี้เลย
มันสุข มันสุขจริงๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวเรียกน้องๆมาอีก มีอีกใช่ไหมครับ มาเลยพี่อย่างน้อยๆแบบ ดิวได้มามีโอกาสได้อยู่ตรงนี้ ดิวก็อยากทำชีวิตคนมันบ่แน่นอนเห็นบ่ป่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันหรือตายพรุ่ง
ธันวาเขาจะบ
น้องซ้ายเนี่ยเขาจะบวช
เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตต่อไหมแต่วันนี้เราทำวันนี้ให้มันดีที่สุด น้องๆหรือ FC ทุกคนฟังดิวไว้นะใครจะคิดว่าดิวทำเอาหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าคนในโลกใบนี้มันมีแบบนี้
ถ้ามีแบบนี้โลกนี้ก็สิสวยงามอยู่ดอก
ป้าถูกไหม มันมีแบบนี้ มันก็ซึ้งใจนะต่อให้คนบอกว่าเราทำเอาหน้าก็แล้วแต่ แต่มันซึ้งใจอ่ะ มันทำให้คนอื่นมีลมหายใจมันทำให้คนอื่นโอ้โหปกติป้ากินไก่ย่างป้ากินหมูปิ้งแต่พรุ่งนี้ป้าได้กินพิซซ่าแล้ว ป้าได้โอ้โหป้าไม่เคยได้กินนานมันคือความสุขนะป้า เพราะฉะนั้นดิวบอกเลยป้าเป็นตัวแทนที่แบบว่า เนาะป้าสู้ชีวิตจริงๆป้าบอกว่าป้าทำงานมา7 ปี
เอาตรงเขาเป็นคนขยัน
เดี๋ยว
คนขยันไม่อดตาย
ป้ากับคนร้อยเอ็ดคือกันแต่ผัวคนร้อยเอ็ดคนเชียงขวัญ
ป้าเคยพ่อค้นใจยังสี่บอก
บ่
เอาตรงๆไม่เคยเจอ
บ่เคยเห็น
โอ้โห
เนี่ยก็เลย
มันซึ้งอ่ะมันซึ้งใจ
เห็นภาพเห็นหยังก็มีความสุขไปนำเนาะตื้นตันใจไปนำ
ครับ ครับ
ที่เฮ็ดได้แบบ
นั่นแหละพี่ๆ
คนเฮาส่วนมากสิเห็นแต่แก่ตัวเด้ แต่ว่าได้มาสิบ่แบ่งปันแม่นบ่
ครับ ครับ
คือแบ่งปันกับอันนี้เลยโอ้ ที่คนนี้มันหายากบ่เห็นเลยแบบนี้
ล่าสุดเขาก็ไปแจกพัทยา
เออ
คนละ5,000
มาแจกดูตัวกัน
แม่ไปดูได้
คนละ 500
คนละ 500
500 เหรอ 500
เหรอ
feel ตอนนั้นที่ดิวให้เด็กเสิร์ฟตอนนั้นดิวแค่คิดว่าดิวเดินเข้ามานะพี่ดิวเดินเข้ามานะเพื่อนๆครับเดี๋ยวไอ้แลก
น้องดิว เพิ่นมาแล้วน้องดิวนั่นน่ะ
รอตังค์แป๊บนึงค่ะ
ตังก่อน ดิวเดินเข้ามาดิวไม่เห็นใครอยู่ในร้านเลยดิวก็เลยอยากมอบส่วนนั้นน่ะให้พนักงานทุกคนอย่างคลิปก่อนๆน่ะ ดิวไม่เคยเห็นใครในร้านเลยนะบีแล้วมีโต๊ะดิวกับโต๊ะวัยรุ่นอีกแบบ 2-3 คนนั่งอยู่แล้วร้านใหญ่มากแล้วเราถามว่าพนักงานอยู่กันได้ยังไง มันก็เลยกลายเป็นแบบหัวใจเรา แค่นั้นดิวอย่างอื่นดิวไม่มีอะไรมันเกิดขึ้นจากใจดิว
อ่ะแม่มาเนี่ยมาแล้วจ้ะ
ขอบคุณครับ เอาคนใจอีก
ไป
เคยได้หลายสุดเท่าไหร่ครับ บอกเคยได้เฮงๆนะคะ อ่ะชื่อว่าอย่าง
บอย
ชื่อบอยอ่ะ
คนบ้านโคกมอนเนี่ยบ้านเดียวกันกับพี่
น้องบอยเอาคนมาคนมอนครับ
เนี่ย
ขอให้ลำรวยเด้อ
ห้ามท้อนะบอยวันไหนที่ท้อก็ต้องสู้ โอเคเปล่า หมดแล้วเนาะ โอเค